สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่านิทานให้ฟังนะคะ ซึ่งขออนุญาตเครดิตให้เครดิตคุณพิบูลดิษฐ์อุดมนะคะ ซึ่งดิฉันฟังแล้วเกิดความรู้สึกว่านิทานเรื่องนี้มีความหมาย ก็เลยเอามาเล่าต่อให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ อ่ามีเด็กอยู่สามคน เป็นเพื่อนรักกันค่ะ คนหนึ่งชื่อป๋องนะคะ ทำงานเด็กปั๊มน้ำมันค่ะ แต่ป๋องไม่ใช่เด็กปั๊มน้ำมันธรรมดานะ ป๋องมีความฝันว่าวันหนึ่งอยากจะเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมัน อยากมีปั๊มน้ำมันเป็นของตัวเอง ถามว่าป๋องคิดใหญ่เกินไปไหมคะ เด็กคนนี้เป็นแค่เด็กปั๊ม แต่คิดอยากเป็นเจ้าของปั๊มสักปั๊มหนึ่งเนาะหนึ่งคน เด็กคนที่สองชื่อตั้มค่ะ ตั้มเป็นเด็กร้านไอศกรีมนะคะ ขายไอศกรีม เวลาเราไปสั่งไอศกรีมนะคะ ตั้มก็จะถามว่า เอากี่สครูปดีครับ แล้วเขาก็ขูดคุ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 ด แต่ตั้มก็เหมือนกันค่ะ ตั้มเป็นคนขยัน แล้วก็ตั้มมีความฝันว่าสักวันหนึ่งอยากจะมีร้านไอศกรีมเป็นของตัวเองนะคะ วันหนึ่งเขาต้องมีร้านไอศกรีมเป็นของตัวเองให้ได้ หรือว่าเขาอยากจะมีร้านประมาณนี้ค่ะ คือคือความฝันนะ คือมีความคิดความฝัน ส่วนคนที่สามชื่อเก่งค่ะ เก่งเป็นคนฉลาด แต่ขี้เกียจไม่ชอบทำงาน วันวันหนึ่งเก่งแวะไปหาป๋องบ้าง ไปหาตั้มบ้าง ไปเที่ยวหาเพื่อนๆบ้าง ซึ่งก็ทำงานอยู่เหมือนกันแหละค่ะ แต่ว่าไม่ขยันเนาะ แล้วก็มีแอบหยุด มีแอบไปหาเพื่อนอย่างนี้เนาะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งเจ้าเก่งเนี่ย ก็เลยเกิดความคิดขึ้นมาว่าอยากจะมีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศ ก็เลยปรึกษากับเพื่อนทั้งสอง ซึ่งก็คือป๋องกับตั้มนะคะ ว่าละเอ้ย พวกเรา เราอยากไปเที่ยวต่างประเทศอะค่ะ อยู่ไปวันๆแบบเนี้ยไม่เห็นโลกข้างนอกบ้างเลยอะเราอยากไปเที่ยวต่างประเทศ พวกเราไปกันไหม นายเก่งถามนะคะ นายป๋องกับนายตั้มว่า โอ้โหย ขนาดจะกินอยู่แต่ละวันเนี่ย ก็ยังยากเลย จะให้ไปเที่ยวต่างประเทศ จะเอาเงินไหนไป เงินกินใช้แทบไม่มีเลยเนี่ย แล้วจะให้เอาตังค์ที่ไหนไปเที่ยวต่างประเทศ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เจ้าเก่งก็บอกว่า เอางี้ละกัน เราไปที่ท่าเรือคลองเตยกันไหม ไปเป็นลูกเรือ เพราะว่ามันจะมีเรือต่างประเทศเข้ามาทุกวันทุกวัน พอเรือออกไปประเทศไหน เราก็จะได้ไปเที่ยวประเทศนั้นด้วยเลย ประมาณนี้เก่งชักชวนเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เด็กสามคนก็เห็นพ้องต้องกันว่าควรจะไปตามคำที่เก่งแนะนำ เพราะว่าเผื่อจะได้ออกไปท่องโลกกว้างนะคะ แล้วเด็กสามคนก็ไปที่ท่าเรือเพื่อไปสมัครเป็นลูกเรือ และก็โชคดีค่ะ มีเรือลำนึงรับเด็กสามคนไปเป็นลูกเรือทั้งหมดเลย ซึ่งทำหน้าที่อะไรบ้าง ทำหน้าที่ล้างห้องน้ำ เช็ดกระจก ทำความสะอาด ทุกสิ่งทุกอย่างในเรือล่ะค่ะ ก็เป็นเรือ เรือในที่นี้ถ้าทำแบบนี้ก็น่าจะเป็นเรือท่องเที่ยวเนาะ แล้วก็เรือก็ออกจากท่าเรือคลองเตยไป จะว่าโชคดีก็ไม่เชิงนะคะ มันก็มีโชคร้ายประกอบเข้ามา ช่วงนั้นเป็นช่วงพายุเก พายุเกเข้ามาพอดี พายุนี้ไม่ใช่พายุผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายนะคะ แต่เป็นพายุที่มีความรุนแรงมาก ในสมัยนั้น เขาพัดเข้ามาในทางชุมพร ทำให้เมืองชุมพรราบเป็นหน้ากลองไปเลยค่ะ แต่ที่ออกสู่อ่าวไทยก็ถูกพายุซัดกระหน่ำเรือแตก เด็กสามคนกระเด็นออกจากเรือ แต่โชคดีที่มีขอนไม้ให้เกาะนะคะ เด็กสามคนนี้เกาะลอยคออยู่บนอ่าวไทยสามวันสองคืน โดยไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำเลยค่ะ แล้วเพลียมาก แล้วก็หลับไปในที่สุดนะคะ ด้วยความอ่อนเพลียไม่ได้กินข้าวกินน้ำเนาะ ตอนเช้ามาเก่งตื่นก่อนเพื่อนค่ะ เก่งเก่งตื่นก่อนเพื่อน แล้วก็พบว่าตัวเองและเพื่อนอีกสองคนเกยตื้นอยู่ณเกาะแห่งหนึ่ง เก่งก็ปลุกเพื่อนๆ เฮ้ยป๋องป๋องตั้มตั้มตั้มตื่นตื่นตื่นแล้ว หลังจากนั้นทุกคนก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็หิวมากค่ะ แล้วก็พยายามเดินหาคนรอบเกาะนะคะ เพื่อหาชาวบ้าน เพื่อหาอาหารกินนะคะ แต่เดินทั่วเกาะแล้วก็ไม่เจอคนเลยค่ะ ในที่สุดเก่งก็มองเห็นต้นมะพร้าวต้นหนึ่ง เฮ้ย เราช่วยกันไปปีนขึ้นต้นมะพร้าวดีกว่าไหม ไปเด็ดต้นมะพร้าวมากินกัน ไปเด็ดลูกมะพร้าวมากินกัน ช่วยๆกัน ว่าแล้วเด็กสามคนก็ปีนขึ้นบนต้นมะพร้าวค่ะ ช่วยกันคนละมือ ข้างปีนต้นมะพร้าวจะมีเหลือมืออีกข้างหนึ่ง ก็เลยคนละมือไปทั้งสามคน ช่วยกัน แต่ถูกบ้าง ไม่แตะถูกบ้าง จนสุดท้ายมะพร้าวหลุดค่ะ หลุดมือ เพราะว่ากะไม่ถูกนะคะ เพราะว่ามือเดียวเนาะ กะไม่ถูก มะพร้าวหลุดมือ รับไม่ทัน มะพร้าวตกลงพื้น ลง ลงพื้นดังปุ๊ก เกิดอะไรขึ้นคะ มะพร้าวตกลงพื้น มะพร้าวแตกค่ะคุณ น้ำมะพร้าวแตกแล้วก็ไหลออกมา พอน้ำมะพร้าวไหลออกหมดแล้วนะคะ ก็มียักษ์ออกมาค่ะ ประมาณอารมณ์อาลาดินประมาณนี้เนาะ แต่ยักษ์ออกมา ถ้าเป็นยักษ์อลาดินน่ะก็ก็ตามตามตามเรื่องอลาดินประมาณนี้ก็คือ นะประมาณนั้นแหละแล้วก็แต่เนี่ยยักษ์ออกมาแล้วยักษ์งงค่ะเพราะว่าปกติยักษ์ออกมาก็จะเจอเจ้านาย แล้วก็ยักษ์ก็จะให้พรสามประการประมาณนี้เนาะ แต่งวดเนี้ยเปล่า ยักษ์งงค่ะยักษ์งงเฮ้ยมาสามคนจะเอายังไงดี แต่ยักษ์ก็มีไหวพริบนะคะยักษ์มีไหวพริบปฏิภาณดีมากเอางี้แล้วกัน มาสามคนเอาไปคนละข้อใครอยากได้อะไรผมจะให้เป็นจริงขอพรได้คนละหนึ่งข้อ พอพูดแบบนี้ปั๊บ ป๋องนึกขึ้นได้ผมก่อนผมก่อนผมก่อน ผมขอปั๊มน้ำมันผมอยากเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมัน ยักษ์บอกได้เลยได้เลยเจ้านาย ทันทีทันใดเจ้าป๋องก็หายออกจากเกาะไปเลยค่ะ ซึ่งตั้มก็มองเห็นเพื่อนหายออกไปจากเกาะต่อหน้าต่อตานะคะตั้มบอกว่าเฮ้ยนี่เรื่องจริงเหรอวะ งั้นผมขอผมขอผมขอคนต่อไปเลยนะ ผมอยากได้ร้านไอศครีมร้านหนึ่งผมชอบผมอยากเป็นเจ้าของร้านไอศครีมเอา อืมเอาที่ติดกับร้านไอ้ไอ้ร้านของไอ้ป๋องเลยแล้วกันเอ้ยร้าน ที่ปั๊มของไอ้ป๋องเลยแล้วกัน ปั๊มปั๊มแล้วก็ร้านติดกันเลยแล้วกันนะครับ คุณยักษ์บอก โอเคได้เลยเจ้านายปิ้ง ทันทีทันใดนะคะตั้มก็หายออกไปจากเกาะอีกหนึ่งคนนะคะ ตอนนี้ที่เกาะเหลือ อีกหนึ่ง คือเจ้าเก่งนั่นเอง เจ้าเก่งอยู่ที่เกาะคนเดียวเป็น เป็นคนสุดท้ายนะคะเก่งเป็นเด็กที่ไม่เคยมีความฝัน พอยักษ์ถามว่าอยากได้อะไรเก่งนึกไม่ออกปั๊มน้ำมันเหรอ เหนื่อยนะบริกบริหารบริการนั่นนู่นนี่เหนื่อยมากเลยอะ ส่วนร้านไอศครีมเหรอ ก็เหนื่อยเหมือนกันถ้าจะยุ่งยากหลายอย่างไม่เอาอะไม่ชอบ เก่งบอก จริงๆอยู่แบบนี้ก็ดีนะเกาะนี้ก็ดีอากาศก็ดีผลไม้เยอะเสียอย่างเดียวไม่มีคน แต่มันดูรวมๆแล้วก็ดีอ่ะก็คือเก่งคิดได้ประมาณนี้เนาะ เอาอย่างนี้แล้วกันผมขอให้ไอ้ป๋องกับไอ้ตั้มกลับมาแล้วกัน เก่งว่าที่นี่ว่าอย่างนี้ เก่งก็เลยขอพรให้ป๋องกับตั้มกลับมาที่นี่นะคะยักษ์บอกเลยได้ครับเจ้านาย ทันทีทันใดนะคะเจ้าป๋องกับเจ้าตั้มก็กลับมาที่เกาะที่เดิมนี่แหละค่ะรวมกันเกาะ รวมกันอยู่ที่เกาะนี้ที่เดิม จบ จบแล้วค่ะ นิทานเรื่องนี้ นิทานเรื่องนี้สอนว่า ถ้าคุณจะคบเพื่อนที่ไม่มีความฝันเป็นอันตรายมากๆ ถูกไหมคะ ลองสังเกตคนรอบข้างตัวคุณนะคะ ว่าเขามีความฝันกันไหม ก็เหมือนจะเปรียบเปยกับว่าเราอยู่ในสังคมไหน เราก็จะเป็นแบบสังคมนั้นประมาณนี้ค่ะ หรือว่าเราอยากรู้เรื่องไหน เราก็ต้องอยู่กับคนกลุ่มๆนั้นประมาณนี้ ถ้าเราอยู่ระดับเบอร์เบอร์กลาง แล้วเรามาคบคนที่แบบไม่มีความฝันก็คืออยู่ไปวันๆประมาณนี้คือต่ำกว่าเราลงมานิดนึง แล้วคลุกคลีกันไปมากๆ มันก็อาจจะเป็นตัวดึงเราลงไป เพราะว่าเราคุยกับคนคนแบบนี้ไง มันก็เลยเป็นแบบนี้ ประมาณนี้แหละค่ะ ในความหมายของของนิทานเรื่องนี้นะคะ ซึ่ง ซึ่งเอาไปคิดลึกๆแล้วกัน หนูมองว่านิทานเรื่องนี้โดยลึกๆแล้วอ่ะ มันมีความหมายนะ แต่ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่หนูเข้าใจอ่ะ แล้วก็แปลออกมาได้ประมาณนี้แหละ ยังไงก็ทุกคนก็ลองพิจารณาดูนะคะ ถามคนข้างๆดูว่า เฮ้ย คุณมีความฝันไหม ถ้าคุณไม่มีความฝัน ฉันจะไปนั่งที่อื่น โอเคไหมคะ ทุกคนเราอยู่ได้เพราะความฝันนะคะ ขอบคุณค่ะ